วันนี้คุณหมอชัยโยก็จะสัมภาษณ์ใครบางคน ขอสัมภาษณ์นิดนึง ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมีน้อย
โอ้โห สิ่งที่พี่โอมอยากจะเจอมากก็คือคนที่ร้องเพลงเก่งขนาดนี้ ขอสักเพลงอ่ะ ขอสักเพลงหนึ่ง FC กำลังรอฟัง
เหนื่อยจะตายอยู่แล้
โอ้โห ร้องให้จบ ร้องให้จบ
ฮะ
ร้องให้จบ
พอแล้ว
เหนื่อยจะตายอยู่แล้วน้องแก้วคงไม่เห็นใจบ้าง
เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว น้องแก้วไม่ควักตังค์สักที
โอ้โห เดี๋ยว แล้วใครเป็นเจ้าของศูนย์เนี่ย
ฮะ
ฮะ ต้องบอกชื่อเจ้าของศูนย์ด้วยนะ
บอกไม่ได้
เขาจะได้สงสาร
บอกไม่ได้
เหรอ
ความลับ
โอเค <laughs> เดี๋ยวพี่โอมก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะ เท่จริงๆ